ด่วน เอฟ สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม ถึงไทยแล้วกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียน เมื่อกองทัพอากาศไทยได้รับมอบเครื่องบินขับไล่ F สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม อย่างเป็นทางการการมาถึงครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของกำลังทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองและยุทธศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความหมายแฝง การเคลื่อนไหวดังกล่าวสะท้อนถึงท่าทีใหม่ของไทยในการสร้างสมดุลด้านความมั่นคงและบทบาทในภูมิภาคที่กำลังถูกจับตามองจากหลายประเทศ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม ที่ไทยได้รับการปรับปรุงและพัฒนาระดับสูง ทำให้สมรรถนะของเครื่องบินก้าวล้ำกว่ารุ่นก่อน ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับได้ไกลและแม่นยำขึ้น ระบบอาวุธนำวิถีที่รองรับการโจมตีทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงระบบการสื่อสารที่ทันสมัย ทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันน่านฟ้า ความสามารถเหล่านี้ทำให้กองทัพอากาศไทยมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการทั้งเชิงรุกและป้องกัน เพิ่มความมั่นใจในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของภูมิภาค การมาถึงของ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม ยังสร้างแรงกดดันต่อประเทศเพื่อนบ้านโดยตรง หลายชาติในอาเซียนต่างตระหนักว่าไทยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ภูมิรัฐศาสตร์เต็มไปด้วยความตึงเครียด การที่ไทยเลือกเสริมกำลังทางอากาศด้วยเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงจึงถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองไปยังคู่แข่งและพันธมิตรว่าไทยพร้อมจะรักษาผลประโยชน์แห่งชาติด้วยกำลังที่ทันสมัย เบื้องหลังการจัดหาครั้งนี้ยังเต็มไปด้วยการเจรจาทางการเมืองที่ซับซ้อน ไทยต้องอาศัยการสร้างดุลยภาพระหว่างมหาอำนาจ ทั้งสหรัฐจีนและรัสเซียเพื่อไม่ให้การตัดสินใจใดๆสั่นคลอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ขณะเดียวกันการเลือกใช้ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม ซึ่งมีรากฐานจากเทคโนโลยีตะวันตก ก็เป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าไทยยังคงรักษาความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพันธมิตรเก่าแก่ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ปิดกั้นการพัฒนาเทคโนโลยีจากประเทศอื่น การมาถึงของเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่นี้ยังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ระยะยาวของกองทัพอากาศไทยที่ต้องการเสริมศักยภาพและแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าที่ใกล้หมดอายุการใช้งาน เอฟ สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม จึงถูกมองว่าเป็นทางออกที่เหมาะสมทั้งด้านงบประมาณและความคุ้มค่าในการใช้งาน เพราะแม้จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุด แต่ก็ผ่านการอัปเกรดให้มีขีดความสามารถเทียบเท่าเครื่องรุ่นใหม่หลายประการ ในแง่มุมของการเมืองภายในประเทศ ข่าวนี้ยังสร้างความเคลื่อนไหวอย่างกว้างขวาง หลายฝ่ายมองว่าเป็นการแสดงศักยภาพของรัฐบาลในการรักษาความมั่นคงและแสดงถึงความจริงจังในการปกป้องประเทศ บางกลุ่มเชื่อว่านี่คือการตอบโต้ต่อความกังวลเรื่องภัยคุกคามจากภายนอก โดยเฉพาะปัญหาความตึงเครียดชายแดนที่ยังไม่จบสิ้น การมี เอฟ สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม เข้ามาเสริมกำลังจึงช่วยสร้างความเชื่อมั่นทั้งต่อประชาชนและกองทัพ ในมิติของอาเซียนการตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ไทยถูกจับตามอง แต่ยังอาจส่งผลกระทบต่อการแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาค หลายประเทศอาจพิจารณาเพิ่มงบประมาณทางการทหารเพื่อไม่ให้ตกเป็นรอง สถานการณ์เช่นนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ด้านหนึ่งช่วยเสริมความมั่นคงแต่อีกด้านก็เสี่ยงที่จะนำไปสู่การแข่งขันที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้จะมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับงบประมาณและความคุ้มค่า แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าการมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม ครั้งนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพอากาศไทยและภูมิภาคอาเซียน นี่คือการผสมผสานระหว่างยุทธศาสตร์ ความมั่นคงและเกมการเมืองที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง และไม่ว่ามุมมองจะเป็นบวกหรือด้านลบ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ได้สร้างความสั่นสะเทือนที่ยากจะมองข้ามอย่างแท้จริง คุณอยากให้ผมขยายเวอร์ชันนี้ให้ยาวขึ้น เช่น แปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ คำสำหรับสคริปต์วิดีโอ YouTube หรือเก็บไว้ที่ หกร้อย คำพอดี